ไอเทล มึงทำอะไรอ่ะ
โอ้โหเมื่อเช้าตื่นใส่บาตรไม่ทันนี่จะเอาทุเรียนไปใส่บาตรพระนี่
เอาแล้วมึงจะทำยังไงไป
ทำไมอ่ะก็มึงเหม็นนะกูจะมัดข้างนอกไปสิ
โอ้โหแล้วถุงมันจะขาดไหมนะ
โอ้โหไม่ขาดลัก
แล้วหนามทุเรียนมันจะขูดไหมนะ
ไม่ขูดลัก
อือหือ
นาทุเรียนขูดกับมึงเหม็นเงาเลยอ่ะให้เลือก
เออเออเออ
เออแค่นั้นแหละ
โอ้โห
เมื่อเช้าตื่นไม่ทันใส่บาตรหลวงพี่ ฮะ เอา ไม่ให้พรเลยเหรอไม่ให้พรเลยเหรอ
อะไรมาแล้ว
เอาสาธุ เอาสา